วันนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ช่องผมช่อง Bankza Channel นะครับฮัลโหล อะไรนะ อ๋อท่านผู้ชมเหรอ ติดตามยังช่องแบงซ่า
What?
ช่องนั้นไงที่แบบว่ามีร้อยกว่า อี พี แล้วแต่คนไม่ค่อยตาม เออก็ติดตามมันหน่อยสงสารมึงในแง่นั้นนะครับ แหม
We gotta take a night train to the default city to rock up its fucking ancient walls. We gotta take a night train to the default city to make the streamers shut down in reverse. We gotta take, take, take.
สวัสดีครับทุกคนกับพวกผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจไปนะครับวันนี้นะครับผมมีความตื่นเต้นอีกแล้วนั่นก็คือตื่นเต้นกับการที่คนที่ไม่ได้เข้างานออฟฟิศหรือไม่ได้ไปทานร้านอาหารเงี้ยสามารถกลับเข้าไปทำได้แล้วนะครับผมในบางพื้นที่นะครับผมซึ่งเราก็บอกช้ำกับโควิด สิบเก้า พิษมันก็รุนแรงเหลือเกินผมเข้าใจนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้ผมได้ยินข่าวมาว่าหลายคนนะได้กลับไปทำงานแล้วดังนั้นผมก็เลยอยากจะน้ำหอมนะครับผมซึ่งจะแยกเป็น category ของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายวันนี้จะเป็นน้ำหอมของผู้ชายนะครับเป็นสไตล์ที่แบบว่ามีความออฟฟิศมีความแบบว่าเออทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าตัวไหนเหมาะสำหรับที่จะกลับไปทำงานครับ หลายคนที่เข้ามาเห็นน้ำหอมที่วางอยู่บนโต๊ะของผมนะครับผมซึ่งแบบมันก็ไม่ค่อยเห็นหรอกแต่ว่าถ้าแอบเห็นบางตัวมันก็อาจจะเป็นน้ำหอมที่ไม่ใช่น้ำหอมผู้ชายนะครับผมซึ่งผมก็ต้องบอกไว้เลยว่าน้ำหอมบางตัวมันสามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายจริงๆน้ำหอมทุกตัวใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแต่ว่าเราเองเนี่ยแหละครับเป็นคนตั้งแง่มันว่าอันนี้ for women for men อะไรเงี้ยซึ่งจริงน้ำหอมทุกตัวผู้ชายฉีดมันก็ได้กลิ่นผู้หญิงฉีดมันก็ได้กลิ่นเหมือนกันดังนั้นน้ำหอมทุกตัวเป็นยูนิเซ็กซ์สำหรับผมนะครับผมแต่ความเหมาะสมนั้นมันจะต่างกันนะครับผมโอเควันนี้เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเริ่มกันเลยกับแปดน้ำหอมที่ผมคิดว่าหนุ่มออฟฟิศควรจะนำมาใช้ครับตัวแรกนะครับผมที่ผมอยากจะแนะนำเลยแต่ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนั่นก็คือ Versace Pour Homme นะครับผม Versace Pour Homme นะครับผมเป็นน้ำหอมสีฟ้าๆที่ผมเคยมีและผมเคยอวยไว้นะครับผมผมรู้สึกว่ากลิ่นนั้นมันมีความหอมมีความสะอาดมีความสดชื่นดังนั้นหนุ่มๆออฟฟิศนะครับสามารถใช้ Versace Pour Homme นะครับผมไปใช้ในการทำงานในออฟฟิศได้จะไม่ทำร้ายใครมากจนเกินไปผมแนะนำนะครับผมสำหรับ Versace Pour Homme นะครับผมคุณสามารถฉีดประมาณ สามถึงสี่ สเปรย์ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าตอนเย็นคุณอยากจะไปสังสรรค์ไปทานข้าวต่อคุณอาจจะเพิ่มเติมอีกได้นะครับผมให้มันเป็น หกถึงเจ็ด สเปรย์นะครับผมสาเหตุที่มันสามารถเบิ้ลสเปรย์ได้ก็เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้รุนแรงจนเกินไปนะครับผมแต่ผมก็ต้องขอเตือนทุกคนว่าบางทีอ่ะ Versace Pour Homme ผมฉีดในบางครั้งถ้าฉีดเยอะเกินคือถ้าเกินเจ็ดสเปรย์ขึ้นไปอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีกลิ่นที่หวานๆครับซึ่งกลิ่นหวานๆนั้นอ่ะทำให้ผมมึนผมก็เลยขายตัวนั้นไปแล้วนะครับผมโอเคมาถึงตัวต่อไปที่ขายไปแล้วเหมือนกัน <laughs> พูดทำไมนะครับผมนั่นก็คือ CLINIQUE Happy for Men นะครับผม CLINIQUE Happy for Men นะครับเป็นน้ำหอมขวดสีส้มๆนะครับ กลิ่นนั้นอ่ะผมรู้สึกว่ามันมีความส้มมันมีความสดชื่นมันมีความสดใสแต่ความสดใสนั้นนะครับผมมันน่าจะมีกลิ่นของเบอร์กามอตผมจำโน้ตไม่ค่อยได้นะแต่ว่ามันน่าจะมีกลิ่นของเบอร์กามอตแหละมันทำให้กลิ่นนั้นอ่ะมีความสดใสแต่ก็มีความเท่เบาๆครับทำให้ผู้ชายสามารถใส่ไปออฟฟิศได้สี่สเปรย์เนี่ยครับอยู่ได้ประมาณเช้าถึงเย็นเหมือนกันนะสำหรับผมนะครับดังนั้นนะครับผม CLINIQUE Happy for Men เป็นตัวที่น่าสนใจครับโอเคตัวต่อไปมีอยู่ข้างหน้านี้เลยนะครับนั่นก็คือตัวนี้ครับปิ้ง Eternity for Men ของ Calvin Klein นะครับก็คือน้ำหอมของ ซี เค นั่นแหละประเด็นที่ผมยกตัวนี้มาเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันเหมาะกับหนุ่มออฟฟิศที่อายุ สามสิบ กลางจนถึง สี่สิบ ปีเป็นต้นไปครับถามว่ากลิ่นนี้เด็กใช้ได้ไหมผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่สุขุมแล้วก็นุ่มลึกเกินไปครับผมมันเป็นกลิ่นที่มีความ citrus แล้วกั้วมากับกลิ่นที่มีความเป็นลาเวนเดอร์ครับ มันทำให้ Eternity เป็นผู้ชายที่มีความแบบสุขุมนุ่มลึกเป็นคนที่อบอุ่นเป็นเจ้านายคนประมาณนี้นะครับผมดังนั้นถ้าคุณเป็นแบบว่าคนที่ต้องไปสั่งลูกน้องหรือคุณเป็นลูกน้องที่มีลูกน้องอีกทีนึงหรือคุณเป็นลูกน้องปกติที่อยากจะให้ลูกตัวเองมีความแบบว่าเติบโตขึ้นเพื่อในอนาคตเราจะได้ก้าวหน้าในอาชีพการทำงานนะครับผม Eternity ของ Calvin Klein นะครับตอบโจทย์แถมราคานะครับผมไม่ได้แรงด้วยตัวนี้สามารถใช้ไปทำงานได้แล้วก็ถ้าคุณจะใช้ไปออกเดทถามว่าได้ไหมผมว่าได้นะครับคุณจะลุกเป็นผู้ใหญ่เป็นป๋าประมาณนี้ครับผมตัวนี้ผมแนะนำสำหรับหนุ่มออฟฟิศวัยกลางคนหรือหนุ่มออฟฟิศ วัยสามสิบบวกครับผม ตัวต่อไปนะครับสำหรับหนุ่มออฟฟิศนะครับผมผมแนะนำตัวนี้สำหรับหนุ่มออฟฟิศที่อายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีเป็นต้นไปอ่ะผมว่า Bvlgari Man Essence นะครับผมเป็นน้ำหอมที่หอมแล้วก็เป็นน้ำหอมที่มีเสน่ห์แล้วก็สามารถใช้ในออฟฟิศได้ครับคือตัวนี้ผมต้องบอกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นกลิ่นแนว woody มันเป็นกลิ่นแนวไม้ๆครับ อืมเป็นกลิ่นแนวไม้ๆที่มีความหอมมีความมีเสน่ห์ผมรู้สึกถึงว่ามันเป็นความไม้ซีด้าเป็นความแบบไม้หอมเป็นความที่แบบว่าเราเดินเข้าไปในทุ่งกว้างๆแล้วมีไม้อยู่แถวนั้นมีต้นไม้อยู่นะครับผมแล้วก็ฝนตกโปรยปลายลงมาซึ่งเป็นฝนตกปรอยๆนะไม่ได้ฝนตกแรงนะครับ กลิ่นมันจะทำให้รู้สึกถึงว่ามีความไม้มีความหอมมีความจุกไม้ก๊อกเล็กๆสำหรับผมนะครับผมกลิ่นนี้ก็เลยมีความมีเสน่ห์มากๆครับดังนั้นนะครับสำหรับคนที่ชอบน้ำหอมที่มีกลิ่นไม้ๆหน่อยแล้วต้องการความภูมิฐาน Bvlgari Man Wood Essence นะครับจะเป็นคำตอบสำหรับคุณตัวนี้นะครับผมผมว่ามันมีความอ่อนเยาว์กว่า Eternity ของ Calvin Klein นะครับดังนั้นถ้าคุณอายุอยู่ในช่วงแบบว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับถ้าเด็กไปผมว่ากลิ่นไม้ไม่ค่อยเหมาะกับเด็กวัยรุ่นเท่าไหร่ครับตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำก็ยังเป็นคงเป็นกลิ่นไม้และผมก็เพิ่งจะรีวิวไปได้ไม่นานนี้นะครับนั่นก็คือตัวนี้นะครับ BURBERRY HERO ครับผม BURBERRY HERO นะครับผมสำหรับผมมันเป็นกลิ่นที่มีความมินิมอลมีกลิ่นที่มีความแบบให้ความรู้สึกสบายจมูกมีความรู้สึกว่ามันเป็นความใช้ง่ายนะครับผมเป็นน้ำหอมที่มีความกลิ่นไม้ครับเพราะว่ากลิ่นของเขาอะตอนแรกจะเปิดตัวมาด้วยเบอร์กามอตแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมจะมีความเผ็ดนิดนึงของ pink pepper แต่มันก็ไม่ได้เผ็ดมากนะครับผมแล้วสุดท้ายอะ เขาจะมาด้วยกลิ่นของไม้ครับเป็นไม้ซีดาทั้งรากทั้งเงาทั้งอะไรประมาณนี้ครับผม คือกลิ่นมีความใช้ง่ายมีความสบายนะครับผมกลิ่นเนี้ยจะมีความหวานน้อยกว่าตัวนี้ ผมมีความรู้สึกว่า Bvlgari Man Wood Essence นะครับ จะมีความหวานหวานอยู่ในที แต่ BURBERRY HERO นะครับ จะเป็นกลิ่นไม้เน้นๆเลย และเป็นกลิ่นไม้ที่หนุ่มออฟฟิศแบบเพิ่งเริ่มต้นทำงานอายุ ยี่สิบ ต้นเนี่ยสามารถใช้ได้เลยครับ แต่ว่ากลิ่นมันอาจจะไม่ได้ทนทานมากครับ จริงๆ สองตัวนี้ก็มีความพอๆกันแหละ แต่ตัวเนี้ยจะมีลูกเล่นในความหวานมากกว่าเล็กน้อย แต่ตัวนี้จะเป็นอะไรที่มินิมอลมากๆ ไม้ก็คือไม้ครับผมสำหรับคนที่แบบทำงานสายออฟฟิศชอบกลิ่นไม้ๆกลิ่นสบายๆ แล้วก็ดูภูมิฐานนะครับผม สาม ตัวที่กล่าวมาน่าจะตอบโจทย์สำหรับทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ช่องผมช่อง Bankza Channel นะครับฮัลโหลอะไรนะ อ๋อท่านผู้ชมเหรอ
What?
ติดตามยังช่องแบงซ่า ช่องนั้นไงที่แบบว่ามีร้อยกว่า อี พี แล้วแต่คนไม่ค่อยตาม โอ้ก็ติดตามมันหน่อย สงสารมึงในแง่นั้นนะครับ พูดไปก็จะปิดคลิปยังนะครับผมวันนี้เป็นแบบคั่นเวลาของโฆษณานะครับ เพราะว่าน้ำหอมในส่วนต่อไปที่ผมจะพูดนะครับ เป็นน้ำหอมที่อาจจะไม่ได้ทำให้ลูกคุณดูโตเป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้น อาจจะเป็นหนุ่มวัยรุ่นจริงจังอายุ ยี่สิบ ต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมน่าจะตอบโจทย์กับน้ำหอม สาม ตัวต่อไปที่ผมจะพูดนะครับผมอ่ะโอเค ตัวแรกเลยครับ นั่นก็คือ Yves Saint Laurent Y Le Parfum ครับ ตัวนี้ออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นตัวแรกที่ออกมาในปีนี้ มันเป็นน้ำหอมของ Yves Saint Laurent ตัวล่าสุดที่ผมชอบมากๆเลยครับ คือตอนแรกผมต้องบอกว่าผมอ่ะเป็นติ่งของ Yves Saint Laurent Y E D P ใช่ไหม แต่ผมก็ฉีดตัว อี ดี ที บ่อยกว่า งงไหม <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ โอเค นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่ผมจะพูดก็คือ คือตอนนี้นะครับผม Yves Saint Laurent ได้พิสูจน์แล้วว่า Yves Saint Laurent Y Le Parfum นะครับผมเป็นคำตอบที่ดีมากสำหรับพนักงานออฟฟิศหรือคนที่ทำงานตั้งแต่เช้าจดเย็นครับผม เพราะอะไรรู้ไหม ถามว่าตัวนี้กลิ่นติดทนไหม ทนครับ ทนกว่าตัว อี ดี พี ด้วยนะ แต่มันเป็นความทนที่ไม่ได้เอะอะ ไม่ได้โวยวายเท่า Yves Saint Laurent Y E D P ครับ ตัว อี ดี พี อ่ะการกระจายตัวดีมาก คนรอบตัวจะได้กลิ่นเรา และมีความหวานที่หวานนะครับผมเป็นน้ำหอมผู้ชายที่มีความหวานแบบจับต้องได้เลยแหละ ดังนั้นนะครับผมน้ำหอมที่มีความกระจายตัวดี มีความหวาน มีความเซ็กซี่ มีความขี้เล่นในระดับนั้นอย่าง Yves Saint Laurent Y E D P อ่ะมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์งานในออฟฟิศมากจนเกินไป เพราะมันอาจจะทำร้ายคนรอบข้างเราได้นะครับ แต่ Yves Saint Laurent Y Le Parfum นะครับ ตัวนี้จะมีความลาเวนเดอร์เพิ่มเข้ามา ความหวานจะถูกลดทอนบั่นทอนให้ลดลง ก็จะมีความแบบลาเวนเดอร์ จะมีความเบอร์กามอตอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ตีมากับกลิ่นแอปเปิลมีความ citrus อะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ Yves Saint Laurent Y Le Parfum นะครับผมสามารถใช้ในออฟฟิศได้ดีมากๆ กล่าวคือถ้าคุณจะนำ Yves Saint Laurent Y Le Parfum ไปฉีดในออฟฟิศนะครับผม มันจะไม่ได้ทำร้ายคนรอบข้างมากเกินไป และตัวคุณเองนะครับผมก็จะรู้สึกถึงกลิ่นของความเป็นลาเวนเดอร์ กลิ่นของความเป็นแอปเปิล กลิ่นของความเป็น citrus อยู่รอบข้างตัวคุณตลอดตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยครับ กลิ่นมันอาจจะไม่ได้รุนแรงมาก แต่กลิ่นมันผมบอกเลยนะว่า Yves Saint Laurent Y Le Parfum นะครับผมติดเช้าจดเย็นแน่นอนครับผม แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า Yves Saint Laurent Y Le Parfum ก็ยังมีความหวานอยู่ดีและ ก็ยังมีกลิ่นที่เป็นมวลให้รู้สึกบ้าง คุณอยู่ในออฟฟิศที่แบบว่าคนติดกันมากๆแล้วคุณต้องการน้ำหอมที่มีความเย็นสบายซาบซ่านะครับตัวนี้นะครับ Yves Saint Laurent Y EAU FRAICHE นะครับผมนอกจากผมจะชอบ packaging ของเขาแล้ว ผมยังรู้สึกว่ากลิ่นเขาดีมากๆครับ น้ำหอมตัวนี้ผมจะฉีดไปที่ทำงานเวลาที่ผมรู้สึกว่าอยากผ่อนคลายไม่อยากจะไปยุ่งกับใครมาก แล้วก็แบบว่าอยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมรู้สึกว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะฉีดที่ข้อแขนก็ได้
What?
ตัวนี้ผมไม่ค่อยกล้าใช้เพราะว่าหนึ่งแหละครับ ผมต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่ต้องเลือกที่ใช้ดีๆ เพราะว่าถ้าไปอยู่กลางแดดกลางแจ้งมากไป ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับ มันดีแต่ว่าผมรู้สึกอากาศบ้านเรามันร้อนแล้วมันระเหยไปไวกลิ่นมันก็จะไม่ทน แต่ถ้าเราอยู่ในห้องแอร์นะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะอยู่ได้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงได้เหมือนกันนะครับ ถ้าอยู่ในห้องแอร์เผลอๆอ่ะบางทีแอบมีกลิ่นตีขึ้นมาในช่วงหลังๆให้เราได้กลิ่นด้วยซ้ำแต่มันเป็นกลิ่นที่เบาบางมากๆครับ อืมคือเป็นกลิ่นคล้ายๆกับ Yves Saint Laurent Y E D T แต่เป็นเวอร์ชั่นที่เพิ่มความเป็นน้ำมะนาว เป็นความ citrus เป็นความมะนาวโซดาเพิ่มเข้าไปครับ กลิ่นก็เลยมีความสดชื่น สดใส มีความปลอดภัยกับทุกๆคนแล้วก็ตัวคุณเองครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมผมถึงผมจะบอกว่าเออมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับไปตอนกลางวัน เพราะว่าถ้าเจอแสงแรงๆมันก็ระเหยไปไวนะครับ แต่ถ้าคุณจะเอาไปจ่ายตลาดหรือเอาไปออกกำลังกายไปวิ่งเจอที่ร้อนๆอ่ะ ตัวนี้ไม่ตายครับ สามารถนำไปใช้ได้ครับผมเนี่ย ตอนนี้ตีขึ้นมาแล้วอ่ะ หอมมากเลย หอมแบบ มันไม่ได้หวานขนาดเท่าตัว อี ดี ที เนี่ยทุกคน แต่ว่ามันมีความมีเสน่ห์มากๆครับ มีแบบลาเวนเดอร์เล็กๆ แต่ก็กลัวมากับกลิ่นของแบบว่าเลมอนอ่ะ ผมชอบมากๆครับผม โอเค ตัวสุดท้ายนะครับผม หลายคนเห็นแล้วก็จะแบบว่าเนี่ยเป็นน้ำหอมผู้หญิง อย่างที่ผมบอกไปครับ ไม่ว่าจะผู้หญิงจะผู้ชายใช้ได้เหมือนกันหมด แล้วถ้าสมมติว่าคุณเป็นหนุ่มน้อยที่มีความน่ารัก มีความสดใสอยู่ในออฟฟิศที่แบบว่าเจอกับคนที่เป็นวัยรุ่นเยอะๆ หรือคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแล้ว ไม่ได้ชอบกลิ่นน้ำหอมที่มีความเป็นผู้ชายหนักๆนะครับผม Moschino Toy ทู จะตอบโจทย์สำหรับหนุ่มออฟฟิศที่มีความน่ารัก แต่งตัวกระปุกกระปิกนะครับผมตัวเล็กๆอะไรเงี้ยเขาจะเหมาะกับน้ำหอมตัวนี้ครับ เพราะว่ากลิ่นมันไปในเชิงแนวของความเป็นแอปเปิลครับ มีความเป็นแอปเปิลมีความหวานๆเล็กๆ แต่ก็มีความ musky มีความเป็นแป้งเบาๆ แต่เป็นแป้งหอมนะครับ ไม่ใช่แป้งแบบว่าแป้งอย่างเงี้ย เป็นแป้งหอมที่มีความหรูหรา มีความหอม มีความสบายจมูก มีความน่ารัก คือถ้าถามถึงความเป็น professional ในน้ำหอมตัวนี้อาจจะไม่ได้มีเท่าตัวที่กล่าวมาก่อนหน้านี้นะครับ อ่าจัดว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ professional เท่าไหร่หรอก แต่ว่าตัวนี้มันจะให้ลุคที่เป็นคนสบายๆ เป็นคนน่ารัก เป็นคนอัธยาศัยดี ดังนั้นถ้าคุณเป็นแบบว่า เอ็ม ซี หรือไม่ก็ต้องไปพูดอยู่หน้าชั้น หรือต้องไปพูดกับใครเพื่อให้เขารู้สึกถึงความแบบว่า friendly ครับ ตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆครับผม แต่ว่าเรียกลูกค้าได้ดีเลยครับผม เออ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องของผม แล้วก็น้ำหอมทุกตัวที่ผมมาวางไว้เนี่ยเป็นน้ำหอมที่มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย แต่ในคลิปนี้จะพูดถึงเฉพาะน้ำหอมที่เหมาะสำหรับหนุ่มๆออฟฟิศนะครับผม ผมก็ขอให้ทุกคนก้าวข้ามผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกัน แล้วก็ทำงานกันอย่างมีความสุขวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย